สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับสาวน้องไผ่เนาะค่ะเนาะ พากันมาเก็บใบสะระแหน่พี่น้อง มาขอเพิ่นก่อนเลิกงาน ขอเจ้านายก่อนเลิกงาน เอาเมือไปกินแบ่งกัน มาเก็บกับน้องเพิ่น มาเบิ่งนะพี่น้อง งามงาม ใบเต็ม มีแต่ใบงามๆ พุ้นน่ะ รัวๆ เรื่อยๆ สะระแหน่แบบบ้านเฮาเลย
จะไปตัดตรงกลางอะ มันไปบ่ได้
ไปเหยียบของเพิ่นเนาะ มันสิตาย
มา เออ
เนี่ยพี่น้อง งามงาม
โอ้ย ตายตาย
ทั้งเก็บทั้งลม ลมแฮงๆ งามงามพี่น้อง เป็นตาออนซอน
มันตัดแต่หม่องเดียวหลาย
เอายอดมัน ยังตัดมันยังเกิดเด้เนาะ พูดถึงว่าเนาะ ยังตัดยังเกิด มาเอา นี่ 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 นี่เดี๋ยว
เสื้อฉัน
อุ้ย ส่ำนี้กันนะพี่น้อง มันลมแฮง โอ้ย เป็นตาออนซอน มาเด้อ มาเอานำกัน